คนดูบอกว่าพี่ตีเขาไปทำฟันอ่ะลุงน่าไปทำฟันเทียมอ่ะที่ว่าฟันเขาหลุดอ่ะฟันเขาได้ไปทำฟันเทียมมาลุง
อ้าว รอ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 
เฮ
เฮ้ย
รอรอ้
ย
รอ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 
เฮ้ย
จะมาลุง
รอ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 
เรียบร้อยยังแล้วก็ไอ้คนนั้นอ่ะแฟงอ่ะแฟง
อะไรวะคือหลุดเหรอ
ขอ แข่งด้วยใช่ไหม
แฟงด้วยแฟงด้วยแฟงด้วย
<coughs> อันนี้มันแล้วมันมีบัตรอะไรครับ
อันนี้บัตรประชาชนลุง
อ้าว มันไม่มีบัตรแก๊งเหรอ
มีสีทองลุง
มันอยู่ในตัวลุงแล้วเปล่า
อันไหนวะ
น่าอยู่ในตัวแล้วมั้งลุง
สีทองอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วฮะเห็นแล้ว
โอเคครับลุง
แล้วมันโชว์ได้ปะ
โทรไม่ได้
อ๋อโชว์ไม่ได้เหรอ
ไม่น่าได้แต่ลุงกดเพจดาวมันจะขึ้นว่า
ใช่ใช่
Diamond Head อะ job ลุงขึ้นว่า job Diamond Head ยังกดเพจดาวที่แบบอยู่
อ๋อมันจะเป็นจ็อบเลยเหรอ
นี้ด้วยใช่ไหมครับลุง
ใช่ครับลุงใช่ใช่ ลุงขึ้นยังขึ้นตรงนั้นยัง
ไหนวะ
ตอนที่คนนี้ด้วยใช่ปะ
คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยแฟงด้วย
โอเคโอเค
ไม่มันเขียนจ็อบอะไรสักอย่างอะ
ถูกคนเปล่าไอ้เหี้ย
under
พี่บอลยังไม่เอายศแต่นายกเลยนายกอ่ะยศแต่นายกอ่ะ
ฮะ อ๋อต้องเอายศด้วยใช่ไหมมันถึงจะเคสบ้านขึ้นนะ
จ็อบยังไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ต้องเอายศด้วยต้องเอายศด้วยต้องเอายศด้วยและนายกอยู่ไหนที่ให้ยศอ่ะ
มายัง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 
รี report เลยพี่ให้เขา report เลย
รอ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 หายหลุดยัง หายหลุดยัง เท็ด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 
บอก ID เลยบอก ID เลยบอก ID บอก ID ไอลุง ID อะไรลุง
1809ไอเฮียเวท
ID ลุง 1809นะ 1809 นะ
มึงเชื่อไหมเวทจะไม่ได้ไม่เคยใส่แก๊งไหนเลยนะกูบอกให้
นี่แหละ Diamond Head นี่แหละที่เวทที่คู่ควรลุง สายเลือดอ่ะไอเวทมันอาจจะเป็นเอาง่ายมันอาจจะเป็นลูกผมก็ได้ลุงที่พัดพรากจากกัน ตั้งแต่สมัยก่อน
<laughs> หมุนไม่หยุดเลยเหรอหายยัง ปิงผมโอเคอยู่นะ เมื่อกี้ปิงมันแดงไปอะ
ลุงเบิกรถดิลุงนี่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  นี่เลยลุงนี่เลย มือหนึ่งครับลุงจิ๊บจิ๊บใส่
GTR R34 เย็ดเค
ไอ้นี่ตีน
เฮ้ยทะเบียนอะไรอะบอ้ลนี่ทะเบียนอะไรอะ
เย แย่ลุงโอ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะ
มันทะเบียนอะไรอะ
อะไรลุง
มันทะเบียนอะไรอะเอาไปแต่งยังมึงเอาไปแต่งยัง
ทะเบียน 386
ไอ้เบนขึ้นมา
ยังไม่มีใครเอาไปแต่งรอ
ยังไม่มีใคร
ไม่
ลุงเนี่ย
แตะครับยังไม่มีใครแตะ
ทะเบียนมันเปลี่ยนไปได้เหรอ
เออ
มันต้องประมูลครับลุงตอนนั้นผม
ต้องประมูล
ประมูลรถเสร็จผม
อ๋อ
ไอ้นี่มันไม่ได้ประมูลอ่ะ
มันมาท้ายงานประมูลอ่ะใช่ผมไม่ได้ประมูลเอาไว้
ยังไม่ได้ประมูล เฮ้ยผมว่าเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยลุง ตรงแบบตรงผิวนะลุง ฮัลโหลว่าไงครับ ว่าไงว่าไงว่าไง
เหมือนรถมันจะเคงโกงเปล่าวะ
600,000เหรอเลขอะไร856นะ ไอเวสโอนเงินไปเลข856ด้วยเวส600,000เวส856โอนให้สภาด้วย856นะ856ได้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 
โอ้แล้วพี่บอล
ลุงมันดีหรือเปล่าลุงอันนี้น่ายังไม่แต่งแล้วลุงน่าจะ
ดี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 
อะไรน่าจะเดิมนะ
แรงเลี้ยวดี
ต้องลองแต่งก่อนนะลุง ลุงลองแต่งมาดีกว่าลุงแล้วเสียงมันใช่อันนี้ป่ะเนี่ยลุงเสียงอะ
ได้เสียงได้เนี่ยเสียง34
ลุงแต่งดิลุง
เอ้ยกูไม่มีตังค์อ่ะ
ต้อง
เอ้ยกูมี
ตรงนี้มันลงไม่ได้ครับตรงนี้ลงไม่ได้นะลุง
ซ่อมก่อนป้าประตูหลุดอ่ะ มันไม่เต็มใช่ไหมลุงเครื่องอ่ะ
ใช่ไม่ได้แต่งอะไรเลย
เฮีย เอาเรื่องเลยเนี่ย เฟี้ยวอ่ะ ต้องบอกรถลุงเท่อะลุงพวกข้างถนนนะ
โอ้โห
โอเคดีนะน้องแล้วมีปัญญาไหมอ่ะแล้วเองมีปัญญาป่ะ
โอ้โห
รถเท่อะไปไปน้องไปขับรถไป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  น้องขับรถประมูลกันน้องไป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 ได้เลย
โอ้โหบอลมึงก็ว่าเขาเกิน
เออก็เขาไม่มีปัญญาเพื่อน ถ้าเขามีปัญญาเขาคงไม่บอกรถเราสวยหรอกเฮ้ยลุงฝาแฝดหรือเปล่าดิ สามสองล้าน
เว้ย
วิลายมีลายสีแดงด้วย
เชฟโคตรเท่อะลายซาสึเกะอะ
เปิดรถเปิดรถ
เนี่ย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 ลุง
นี่ไงหัวนารูโตะมาละ ชิดนี่ติดกระจกแล้วไง
เฮ้ย เชฟ อยากได้อ่ะ
มาเดี๋ยวบอลมาขายให้เอาวะ18 ล้านมาเอาเลยที่บ้านกูอ่ะมึงขับมาเลย
ว่าลุงโอ้ลุงอย่าเลย
มึงขับรถมาเลย
ผมไม่มีปัญญาลุง
มึงอยากได้มาเอาเลยบอล18 ล้าน
ได้ลุง
เออขายจริง
มึงกด X ทีเดียวดิบอลมึงกด
18เลยได้ลุง
X ทีเดียวดิ
อ๋อมีลายให้ด้วยเฮีย
เฮ้ย
18น่าจะผมน่าจะกัดก้อนเกลือกินนะ
เย็ดเค
เฮ้ย
เฮีย
นี่มันประเทศจังหวะเย้แสงอุตสา
เฮีย เฮีย
เชี่ย เชี่ยโคตรเท่เลยลุง่
ชิดแน
เอ้ยเอาดีก่อนเอาดีก่อนนี่สวยจัด
นี่ลายแสงอุตสาโคตรสวยอะลุงลายสีแดงอ่ะ
แต่ต้องเอานี้ออกก่อน
เชี่ย สวยจัดลายแสงอุตสา
เฮีย
เชี่ยลายนี้โคตรสวย เชี่ยสวยจริงลุงสวยจริงลายนี้สวยจริง เนี่ย เชด เชี่ยแฟนโคตรสวยอ่ะ
สวยสวยสวย
ลุงต้องล้างแน่ลุงต้องล้างด้วยรอบนึง โอ้เสียดายทะเบียนมันไม่ใช่34เนาะ
เออไม่เป็นไร
ถ้าทะเบียนเป็น 34นี่ ว้าวุ่นเลยอะลุง
อย่างสวย
และภายในอ่ะลงภายในมันดีป่ะขอดูเครื่อง
ไปได้34เลย ไอ้เหี้ยดิสโบหลาเลยไอ้สัตว์
โหเครื่อง โหรายละเอียดโคตรดีอ่ะข้างในไอ้เครื่องอ่ะลุงโคตรชัดเลย ไม่ได้ลดน่าจะไม่ได้ลด texture เลยเนี่ยคันเนี้ย
อันนี้รถมันทำเลยอ่ะ
มีบอกอด้วยเหรอมีบอกอติดด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยไอสัตว์มันมีต่อภาษีด้วยเหรอลุง
<laughs>
256อ่ะ ภาษีขาดปะเนี่ยคันเนี้ย
เฮ้ยคันที่ภาษีไม่ขาดนะ
โอ้มันเอายันใบภาษีเนี่ยลุงอันเดียวกันรถลุง
อันเดียวกันอันเดียวกัน อันเดียวกัน
โอ้โหชิบหาย
เหี้ยบุหรี่หาย
เหมือนแล้วเนี่ยลุงเหมือนปะ ลุงต้องลองอ่ะลุงผมขอขึ้นนั่งด้านในด้วยดิผมขอนั่งในจอ
เหมือน เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เหี้ยบุหรี่หาย
อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงของหายไปไหนวะแป๊บนึง
เออเออ โอเคโอเคเดี๋ยวถามลุงให้
อะไรวะแฟง
ลุงครับเขาถาม RX กับแมคลาเรนเอาคันไหนครับ
ไปแล้วธุรกิจพวกขายมาอีกแล้ว
หมายถึงเราเหรอ
เครือขายมาอีกแล้วลุง
ใช่ใช่ครับ
แล้วมึง
ใช่ที่เขาจะขายอ่ะ
อะอยากได้อะไรมึงอะอยากได้อะไร
เออ
ผมเหรอครับ
กูมองว่า720เฟี้ยวสุด
ผมแต่ว่าถ้า720ให้พี่เวทเลยครับ720พี่เวทเขาชอบครับ
เออแต่มันเท่จริงนะ 720 Top Car
เขามันขายเท่าไหร่อ่ะ 720อ่ะ
300 250 300 ลงไม่ขายถูกหรอกแก๊ง
ที่ไหนอะที่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
เราเอง
เดี๋ยวผมถามไหมครับ
ลองรถก่อนเลย
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
มันต้องลองมันแรงมันเลี้ยวดีหรือเปล่าอ่ะเอ้ยเพราะโอเคอยู่นะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ถึงขั้นแรงมากนะลุง
ไม่แรงมากแต่
เดี๋ยวไป
ก็ดีกว่าที่กูเคยขับมาทุกคันอะ
สักแป๊บนึง
หมายถึง
น่าจะดีกว่า34ลุงที่น่าจะ
เออสักแป๊บนึงเดี๋ยวไป
รู้แต่ว่า ดีอยู่เนี่ยลุงถ้าเลี้ยวได้อย่างเงี้ย โอเคนะเนี่ย กำลังดีอ่ะแต่ไม่เท่ารถกบอ่ะลุงน่าจะลองกบอ่ะ
ลุ
แต่รถกบไอ้แฟงยังงอมอยู่ดิลุง
ลุง ลุงครับลุง
ว่า
มันโดน nerf มันโดน nerf อะครับ
คันไหน
กบอะครับ
เอาดี
งอมจัดอะใช่ครับ
เอาแล้วมันเป็นยังไงอะ
มันก็เหมือนเดิมเลยลุงมันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิมลุง
มันก็ ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะลุง
เป็นยังไง
มันรถมันจะลอยลอยนิดนึงครับแต่ว่ามันจะได้ความเร็วแต่มันลอยนิดนึงอะครับ
แต่ความเร็วมันจาก23
ปกติมันไม่เคยลอยเลยอะ
ลอยลอยหมายถึงเวลาโดนเนินใช่ปะ
มันมาเป็น 26 27อ่ะ
ใช่ครับมันจะ
ใช่ลุง
บางเนินก็ไม่ลอยครับแต่เนินขึ้นกระดาษอะปกติ
เนินสูงสูงอะมันลอย
ปกติอะเราไม่เคยลอยเลยอันนี้มันลอยนิดนึงอะ
อ๋อ แต่กูมองมันดูช้าๆว่ะแต่ก็ได้อยู่
แต่มันช้าแต่ว่าลุง
ใช่ไหมบอลมึงเล่ารถมึงเมืองเทสอะประเทศอะกูอะอุ้ยว่าใคร
มันอืดๆนะ
มันเป็นแลดูช้าจังว่าลุง
มาแรงกันอะ ไม่รู้อ่ะ
พอรถผมมัน
ลุงแต่งภายในยังลุง
เดี๋ยว
แต่งเต็มหมดแล้ว
ไม่ลุงมันใช่ไหมเนี่ยลุง
เออมันดูช้าก็ไม่รู้อ่ะ
ลุง เนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่าความเร็วมันเร็วนะแต่ทำไมกูรู้สึกว่ามันช้ามัน240ด้วย200อะไรวะ
ถึกอยู่นะลุงถึกอยู่นะ
มันเป็นแบบนี้วะบอล เนี่ย
ผมไม่รู้ว่ารู้แต่
280แล้วเนี่ยแต่กูดูมันช้ามึงคิดว่ามันช้าปะ
เราสามารถบอกเขาได้นะว่าเพิ่มเติมตรงไหนอ่ะอันนี้มันแบบลุงเพิ่งได้รับรถนะ ช้าลุงช้าไปป่ะผมว่าช้าไปนิดนึงว่ะ
ต้องไปบอกเขาเหรอ
เดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้ลุง
โอเค
มันเป็นสุดท้ายแล้วลุงเข้ามาอยู่ในแก๊งผมมันต้องลงรายชื่อรถอยู่ดีเดี๋ยวผมบอกให้ ได้ ลุงคิดว่ามันขาดอะไรอะคันนี้บอกได้น่าจะบอกได้หลัง3 วันหลังรถทัวร์อะ
เอ้ยแล้วไอ้720มันขายจริงเหรอมันอยู่ไหนอะเราไปดูกันดีกว่าป่ะเด็ก
อยู่บ้านนะอยู่บ้านดี
บ้านในประเทศ
บ้านในประเทศใช่ปะ
บ้านหนามกอล์ฟ บ้านหนาม
มันขาดตรงไหนอะลุงที่ลุงขับเนี่ย
ต้นวะ ต้นหายอะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันก่อนน่าจะได้ก่อนตีอยู่แล้ว
เออกำลังไปครับ
โอเค
เอ้า
น่าจะวันพรุ่งนี้ก็น่าจะครับ
เราตีวันไหนเราตีวันไหน
บ้านดิ
ตี22 ครับลุงคุยกันส่งลงสภาแล้ว
บ้าน
22พรุ่งนี้ใช่ปะเอ้ยไม่ใช่วันโอเค22
เอ้ยไป
วันมะรืนครับลุงวันมะรืนครับ
โอเคโอเค
ลุงครับไปกระหล่ำคาสิโนครับเขาเปลี่ยนที่แล้วไปค่ะกระหล่ำคาสิโน
เออมาดูอืดจริงว่ะลุงมัน
เอิร์ดเอิร์ด
อืดนิดนึงอ่ะต้นมันไม่ค่อยไวอ่ะลุงต้นไม่ค่อยจัดเลย
เนี่ยมึงดูคันนี้เลย เนี่ยมึงดูคันนี้เลยกูตามทันป่ะคันนี้รถเที่ยอะไรวะนะ
รถหมอ
รถหมอลุงมันจะไปตามรถหมอทันได้ไงอ่ะรถหมออย่างแรงอ่ะไอ้เหี้ยใครมาตีเหี้ยอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย
เอาเด
เออผมว่า
รอบมันไม่ค่อยมา
เออแพ้ลุง
ไอ้บอลแคส พี่เวทก็แคสบ่อยเนาะพี่เนาะใช่ไหม
อืม
ลุงจูนรถโคตรกากต้องตีลุงแม็ค
ดูยาช้างอะไม่รู้อ่ะ
ได้ไหมครับลุง
ได้ได้ต้องขับไปชินมือว่ะรถที่เนี้ย
แต่ผมว่าต้นมันไม่ค่อยจี๊ดนะครับลุง
ใช่ใช่ต้นมันไม่ค่อยจี๊ด ต้นมันดูยังไงไม่รู้อ่ะ แต่ก็ถึกอยู่นะ
ได้ถึงใช่ไหมR50นี่หมดสิทธิ์แล้วนะครับลุงเขาเอาราคาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมไม่ขายอ่ะ
ไม่ต้องเอาแล้ว R10 อ่ะมันไม่ค่อยอะไรขนาดนั้นหรอก ไม่ถ้าเราถือ R35 แล้วเราถือ พวก R ทั้งหมดอ่ะแล้วเราขาด R เดียวเราซื้อได้อยู่เวลาคานั้นอ่ะ มันก็ดูแรงนะแต่มันกูรู้สึกว่ามันเบิดมันไม่แรงอ่ะ
เสียงมันนะเปล่าครับลุง
เนี่ยมันขึ้น300จะ300เนี่ยแต่กูรู้สึกมันช้าว่ะเป็นเพราะอะไรวะหรือว่ากูรถมันเร็วขึ้นแต่ความรู้สึกกูมันช้าลงวะเวท
เฮ้ย
ถ้าเวท
อันนี้ลุงไปหาหมอมายังครับ
ยังเลยไม่ได้ไปหาหมอเลย แต่กูรู้สึกได้ว่ารถมันช้าแต่ความเร็วมันเพิ่มขึ้นแปลกๆละ มันน่าจะเกี่ยวที่ตัวกูแหละ เฮ้ยบอลกูว่า
ครับลุง
มันไม่ช้าเว้ยแต่ความรู้สึกกูมันช้าลง
ยังไงอะลุง
ก็คือรถมันเร็วเว้ยแต่กูรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าไปหมดเลย
เฮ้ยเอาดิ
ทางแม็ก
ลุงเป็นเดอะแฟตหรือเปล่าลุงแล้วกันอะ
ไม่เป็นทางแม็กเป็นทางลุงแม็ก
ลุงไม่ใช่แล้วอะ